กินข้าวหยังข้าวต้มบ่
บ้า ข้าวต้มนะ
ข้าวต้ม โอ
ข้าวต้ม้ข้าวต้มแล้ว
ข้าวต้มละติ
อ่า
อืม ตา
คือบ่ยืดออกในขานี่ฮะ ยืดออกในที่
เย็นในช่วงนี้ที่เย็นในช่วง แต่ทาง
เออ เออยืดออกในที่ขา
ตกบักคิว
ฮะพี่วุฒิไปหยัง ไปหยังก่อ
แล้วคนพ่อกินหยังแล้วไอ้ที่
นะ
<laughs> พากัน กินหยังแล้วพี่วุฒินั่นติ
เออ
ได้จับเลย
บ่จักเอิ้น
เออ
เออ
เฝ้าเศร้าไว้ไว้ที่ล่ะจะได้ไปกินนำกัน
อืม
อืม ไปกินหยังล่ะอยากกินหยังล่ะ อืม
ได้จ้ะ
อืม
อยากหยัง อยากกินหยัง
เออ
บ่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 เออใครอยู่คำนี้บ่ลืม บ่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 
รู้จักอยู่บ่บักพาก บักพากมาบ่บักพาก
ชี้ ชี้ชี้เบิ่งไผบักพาก
พ่อของเรา
เออบักพากบ่ยาวบ่สุกเตรียม
โอ้
รู้จักอยู่บ่ อ่า เออบักพากเอ้ย
มันอยากควักเจ้าได้น่ะมันอยากควักโอ้ย
เออ รู้จักอยู่บ่บักพาก คืออันเรื่องรู้จักแต่บ่เคยแจก
อืม อืม
เนาะบ่ตายง่ายหรอก
เขาบ่ได้ล็อกนะ
อ่าพอดี
โอ้ยบ่ตายบ่เป็นหยังง่ายสบายจำได้หิวข้าวพร้อม
อืม
แต่มันนอนท่าเดียว
อืม อืม
นี่ เสลด
อืม
เสลดหลายอยู่
เดี๋ยวก็จะดูดออกเรื่อยๆล่ะ
คือหลายแต่ท่อนี่
คนผู้เดียวยังไง สามเสาคนผู้เดียวสามเสา
<laughs> โอ้ย เหมาเลยตัวนี้
อืม
เหมาของทุกเตียงมาไว้นี่เลย เออ
อ่า
นอนหลับดีบ่
เออ
นอนหลับดีบ่
อ่า
เออนอนหลับดี
อืม
หิวข้าวบ่ล่ะ หิวข้าวบ่
สามเสาสามเครื่องพร้อมเนาะ
อืม หิวข้าวอยู่บ่ หิวอยู่อดเอา
อดเอาอดเอา
อดเอารักษาซะก่อนรักษาแผลแล้วก่อนจังกิน
ค่อยงดอาหารก่อน
อืม
ก็เพื่อมื้อแลงนี่เข้าห้องผ่าตัด
ความดันดีแล้วบ่นี่
บ่รู้คือกันก็น่าจะดีอะนะเพราะว่ามัน
อืม
เมืองการตอบสนองของคนน่ะ
ยังตีนบวมบ่นี่ตีนบวมบ่ ตีนยังบวมอยู่นี่ หลังตีนยังบวมอยู่ หลังตีนยังบวมอยู่ โอ้ดังจนแข็ง
อืม หลังตีนบวม
ความดัน93โอเคอยู่ มาปรากฏอีบ่า อัปเดตอาการพี่ชายป่วยหนักที่โรงพยาบาล50 พรรษานะคะ นอนแพร3 สลึงเลย
อืม
แพร3 สลึง
เตรียมตัวเข้าห้องผ่าตัด
เตรียมตัว นี่ตีตา
อืม
ว่าเขาบอกเพื่อนเพื่อนได้นี่
อืม
หิวข้าวบ่ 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 เออหิวข้าวอดเอาเด้อเดี๋ยวพาเอาแผลเน่าออกซะก่อน เอาแผลเสียออกซะก่อนจึงกินข้าวได้ อดเอาเข้มแข็ง เห็นบ่ เข้มแข็ง ฮะ เออ จักว่าหยัง อดเอาอดเอา
เออ เออเข้าใจกัน
เออบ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 อ มาเยี่ยมพี่ชายค่ะ วันนี้พามาอัปเดต EP ที่6นะคะ วันนี้นะคะ ก็ยังถือว่าอาการหนักอยู่นะคะ ยังไม่ได้เข้าห้องผ่าตัดเลยนะคะ ต้องให้ยาฆ่าเชื้อก่อนนะคะ เพราะว่า แผลติดเชื้อ ปอดก็ติดเชื้อ แผลอยู่ก้นก็ติดเชื้อนะคะ
มีหอมนั่น
มีโรคมีหอบมาผสมด้วย
อืม
แล้วก็ความดันก็ต่ำนะคะ ช่วงนี้ก็รักษา ความดันให้คงที่ก่อน แล้วเขาจะเข้าห้องผ่าตัดนะคะ
ตอนนี้กำลังร่มยากันหอบ
มีโรคหอบมาแทรกด้วย แล้วก็ต้องรมยา เพราะว่าหายใจเองลำบาก
อืม
นะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตอาการเบื้องต้นให้ พี่น้องเขาเบิ่งเด้อค่ะ
อืม
มีการเล่นกล้องอีก
หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะร่มแก๊ส
เออ
อืม
ฮะ
อ่า หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะร่มแก๊ส
นั่นเสร็จแล้ว
เนี่ยเบิ่งนำบ่ได้ I love you โลด
ไปเลยคือ ไอเข้ามา อัปเดตอาการ หลังเท้าหลังเท้าก็ยังบวมอยู่ มีอาการบวม อย่ามาเหยียบตีน เจ็บบ่ โอ้
คงจะเจ็บเนาะ
<laughs> เหยียบตีนยังไงจับไหมคนจับหรือว่าเหยียบตีนเนาะ
อืม นี่มันเหยียบตีน
อืม